ค่ะ ขอความสวัสดีให้มีกับลูกศิษย์พลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพทุกคนนะคะ คุณย่าเยาวเรศบุนนาค ก็มีข่าวดีข่าวมงคล ข่าวที่เป็นบุญกุศลให้มาส่งข่าว เมื่อวานนี้วันที่ 27 สิงหาคม 2565 เผอิญค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จ ซึ่งเป็นตระกูลของบุนนาคได้สร้างขึ้นมา ท่านได้มีหนังสือเชิญให้ไปร่วมในการทำกุศลครบ 40 ปีของการตั้งมูลนิธิสามสมเด็จเจ้าพระยา ซึ่งเป็นต้นตระกูลของตระกูลบุนนาค ย่าก็เลยได้รวบรวมลูกหลานเหลนนะคะ ให้ไปสมทบเพื่อจะนำทุนกองทุนแม่ธรณีเพื่อการศึกษาไปบริจาค ก็ได้เชิญท่านพระครูศิวาจารย์ที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดเก่าโบราณ ซึ่งพวกเราได้สร้างขึ้นมาสำเร็จแล้ว แล้วก็มีกองทุนอันนี้ ท่านนำพระไปด้วย3รูปนะคะ เข้าไปสมทบ แล้วก็ได้บริจาคร่วมในมูลนิธิชัยพัฒนาทั้งหมด 70,000 กว่าบาทนะคะ รวมทั้งลูกหลานเหลนของญาติด้วย ของอภิชาติบุนนาค ก็สมทบทุนไป10,000เฉลิมพงษ์บุนนาค สมทบทุนไป10,000มีเหลนไปอีก4คน เหลนผู้ชายซึ่งจะดำรงวงศกุลบุนนาคต่อไป ไปทำร่วมกุศล ย่าให้ได้เห็นความสำคัญของต้นตระกูล ที่ท่านได้ทำคุณงามความดีเอาไว้กับแผ่นดินไทยนะคะ ให้เด็กตั้งแต่เล็กๆนะคะ ชักชวนเข้าฟังธรรม เข้าวัด เข้าวา และรู้จักถึงบรรพบุรุษว่าได้ทำคุณงามความดีอย่างไร แต่ย่าดีใจนะคะ ที่เหลน4คนเหลนผู้ชาย ซึ่งจะเป็นผู้ดำรงวงศกุลต่อไปข้างหน้า ก็ได้ไปร่วมสมทบก็ถ่ายรูปมา คือย่าก็ไม่มีคนทำข่าวนะคะ ก็ทำตามแบบของย่านะคะ ก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันไว้ แล้วก็ภูมิใจนะคะ ที่ได้ไปร่วมกุศลครั้งนี้ เราได้เริ่มต้น และต่อไปก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ ที่จะดูสำหรับบุคคลที่ต้องการเรียนแต่ไม่มีทุนการศึกษา ก็จะได้พิจารณา คราวนี้ก็สมทบในมูลนิธิสามสมเด็จเจ้าพระยาสามองค์เนี่ยค่ะ ที่ให้ไว้ 70,000 กว่าบาทแล้ว ก็เป็นครั้งแรก ก็เป็นข่าวต่อไป ซึ่งของคณะกรรมการชุดใหม่ ที่นำโดยนายกคนใหม่ ใน วันที่ 4 สิงหานี่ค่ะ ก็จะเริ่มประชุมครั้งแรก แล้วก็ ย่าก็ต้องถอนภาระเพราะอายุมากแล้ว แต่ก็มีความสุข ที่ได้ให้พาลูกหลานได้ไปเห็นบรรพบุรุษของท่านของพวกเรา ได้ทำอะไรเอาไว้กับแผ่นดินนะคะ เป็นการที่ฝึกให้เขาได้รู้ว่า ต่อไปอนาคตเขาจะเป็นผู้สร้างคุณงามความดีให้กับแผ่นดิน แต่ก็ดีใจค่ะ ก็ดีใจว่าละเหลนคน เหลนลูกของอภิชาติบุนนาคเนี่ย ก็ได้สอบชิงทุน ได้ไปเรียนที่อเมริกาในม.5 ซึ่งเรื่องสัญญาแลกเปลี่ยนย่าก็ไม่เข้าใจนะคะ แกอยู่อัสสัมชัญ ก็ดีใจว่าลูกเหลน ก็มีความพยายาม ส่วนลูกของเฉลิมพงศ์บุนนาค ก็ได้เป็นสุภาพบุรุษติดต่อกันถึง 6 ปี สุภาพบุรุษแห่งเซนคาเบียน ซึ่งย่าก็ภูมิใจนะคะว่าอย่างน้อยที่สุด ชื่อเสียงวงศกุลก็คงจะไม่เสียหายต่อไปข้างหน้า ก็เป็นบุญกุศล ก็จะบอกกล่าวให้ลูกศิษย์ได้โมทนาบุญ ว่าที่ท่านได้ช่วยกัน อัญเชิญแม่ธรณีไปสถิตไว้ณ ตามบ้านท่านต่างๆนั้น ก็จะได้คุ้มครองปกปักรักษา ขจัดพวกมารต่างๆ ก็คงจะดีขึ้น พวกเรา กำลัง สู้กับ สิ่งที่ไม่แน่นอนในโลกมนุษย์นี้ ย่าดูแล้วก็คิดว่า เหตุการณ์ต่างๆคงจะบรรเทาเบาบาง เพราะพวกเรามีกำลังใจค่ะ นะคะ เรามีกำลังใจที่เรามีชาติที่ยังมั่นคงอยู่ และคิดว่า เราคงจะดำรงชีวิตไปได้อย่างผาสุกต่อไปข้างหน้า เพราะย่าเชื่อ นะคะ ใครจะไม่เชื่อคำพยากรณ์เรื่องเหลวไหลหาว่า เป็นเรื่องที่เอาดวงดาวมาบังคับชีวิต ความจริงแล้วเขาเข้าใจผิดนะคะ ที่เราได้รู้ที่ได้เป็นเรื่องการพยากรณ์เนี่ย เราดูตอนที่เขาทุกคนคลอดออกมา ดวงดาวบนท้องฟ้าสถิตอยู่ณ ที่แห่งใด ให้คุณโทษ มันเหมือนกับแสดงถึง กรรมของคนคนนั้น ที่ทำมา ดวงดาวก็จะแสดงกรรม ซึ่งสามารถที่จะพยากรณ์ได้ แต่ย่าเชื่อคำพยากรณ์ของอาจารย์เทพสาริกบุตร ซึ่งท่านบอกว่า วันใดประเทศไทยได้มีรัชกาลที่10เมื่อไหร่ ประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองย่าเชื่อคำนี้ค่ะ ยังอยู่ในใจตลอดนะคะว่าประเทศเราจะต้องผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ นั่นก็ย่าอยากจะชักชวนทุกคนนะคะ ได้ร่วมจิตร่วมใจ สวดมนต์ไหว้พระ อธิษฐานจิต การสวดมนต์ไหว้พระทุกวันนี่ค่ะ จะเป็นมงคลอย่างยิ่ง สอนลูกหลานเข้าวัดเข้าวา ได้เห็นพระสงฆ์นะคะ ได้รู้คุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มีสตินะคะเฝ้าดูแลนะคะคนที่มีครอบครัว อย่าละทิ้ง ต้องดูแลให้ดี ครอบครัวไหนที่มีภรรยา มีสามีดี ครอบครัวนั้นก็จะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ของย่าก็เมื่อวานนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าต้องขึ้นกระไดที่ไปห้องประชุมนะคะ ก็เผอิญลูกหลานเต็มไปหมด ก็มีความสุขค่ะนะคะ มีเหลนตั้ง4คน เหลนผู้ชาย4คน เหลนผู้หญิงคนหนึ่ง ก็อยู่จนเป็นเหลนจนเป็นทวดแล้ว ก็คิดว่าอายุมันก็ใกล้เต็มที ใกล้ไปแล้วก็จะส่งมอบวิชาพลังกายที่เพื่อสุขภาพ ให้กับกลุ่มคณะกรรมการชุดใหม่นำโดยท่านดร.วิชัยรูปขำดี และคณะกรรมการนี่ค่ะดูเข้มแข็ง ย่าก็เชื่อว่าวิชาของเราก็ยังยืนหยัดอยู่ ซึ่งก็ได้ความอุปถัมภ์จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ก็คงจะได้เรียนกันต่อไปนะคะค่ะ สุดท้ายนี้ย่าขออวยพรให้ลูกศิษย์ของย่าทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อายุวรรณะสุขะพละ ผ่านพ้นวิกฤตได้ทุกคน สวัสดีค่ะ